กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากลนะคะ EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 9 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกของเราด้วยการฝึก ear training กันนะคะ นักเรียนฟังแล้วร้องตามนะลูกนะ โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีมีมีโซลาร้องตาม ฟังค่ะ ลาโซลาโซมีร้องตาม ฟังค่ะ มีโซลาโซดูร้องตาม ฟังลูก ดูดูดู ร้องค่ะ ฟังค่ะ โซลาโซลามีร้องตามลูก ฟังนะ มีเรมีเรโดร้องพักกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราได้ฝึก ear training กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวอร์มเสียงกันสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆออกเสียงลา ลานะคะ ลาพร้อมกัน 1 2 3 ลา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  2 3 หายใจพร้อมกัน ลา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  ต่อไปนะคะ เราออกเสียง รู รูนะคะ รูนะ รออูรู ลอลิงนะคะ รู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  เต็มตัวลูก 3 4 หายใจ รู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  ต่อไปออกเสียงเป็น ลี ลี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  2 3 หายใจ ลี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  ต่อไปออกเสียงเป็นรัว รัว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  รอเรือ รอเรือนะคะ รัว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  พร้อมกัน เพื่อการฝึกการออกเสียง นะคะ 1 2 3 รัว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  นักเรียนอย่าลืมเอาเทคนิคการวอร์มเสียงนี้นะคะ ไปใช้สำหรับการพัฒนาการขับร้องที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราจะไปฝึกขับร้องกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ
วันที่ลูกยังเยาว์ คืนที่หนาวยังมีแม่ห่มแทนผ้าห่ม และคืนนั้นแม่คอยป้อนนม ให้ลูก หลับฝันไป เหนื่อยเพียงไหนรักแม่ไม่เคยจืดจาง ยามเมื่อลูกเติบโต ก้าวเดินพอมือแม่เอื้อมเกาะมาแล้วกอด ยามเมื่อลูกล้มกลิ้ง แม่ปลอบ และยิ้มชื่นหากว่าลูกจะยืนแม่จะอยู่ข้างกาย จะมีไหมใคร ที่ใจรักและห่วงเรา แม่คอยเฝ้าไม่ห่างหาย และจากวันนี้ สัญญาไปจนวันตายรักแม่เป็นคนสุดท้ายของหัวใจ วันที่ลูกยังเยาว์ คืนที่หนาวยังมีแม่ห่มแทนผ้าห่ม และคืนนั้นแม่คอยป้อนนม ให้ลูก หลับฝันไป เหนื่อยเพียงไหนรักแม่ไม่เคยจืดจาง ยามเมื่อลูกเติบโต ก้าวเดินพอมือแม่เอื้อมเกาะมาแล้วกอด ยามเมื่อลูกล้มกลิ้ง แม่ปลอบ และยิ้มชื่นหากว่าลูกจะยืนแม่จะอยู่ข้างกาย จะมีไหมใคร ที่ใจรักและห่วงเรา แม่คอยเฝ้าไม่ห่างหาย และจากวันนี้ สัญญาไปจนวันตายรักแม่เป็นคนสุดท้ายของหัวใจ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ทบทวนเพลงการขับร้องกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป พบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนั่นเองนะคะ EP ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยให้เด็กๆสอบสเกล ไปแล้วถูกไหมคะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งคลิปสอบสเกลมานะคะนักเรียนบางคนยังไม่ได้ส่งคลิปสอบให้คุณครูนะคะเดี๋ยวเราจะไปทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะไปเล่นเพลงกัน เด็กๆเตรียมตัวเลยนะคะเปิดแอปพลิเคชันทบทวนกันไปด้วยกันนะคะเตรียมตัวเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูป3ขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลข 8 ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลข 8 เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีนะคะ เด็กๆเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยลูก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกิจกรรมด้วยการวอร์มนิ้วกับสเกล F นะคะ เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยนัดสอบ ให้เด็กๆส่งคลิปสอบสเกล F มาถูกไหมลูก เด็กๆหลายคนส่งเล่นยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนักเรียนวางมือที่สเกล F สเกล F เริ่มต้นที่โน้ตตัวฟา นักเรียนต้องเอานิ้วโป้งวางที่ฟา octave ที่ 3 นะคะ วางมือเลย ฟา ซอล ลา ที โด เร มี ฟา ที เรากด T flat T flat คือริมสีดำตรงนี้นะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 นะลูกนะ นักเรียนบางคนส่งสเกล C มาให้คุณครูไม่ใช่นะคะ นักเรียนสเกล F นะ เราขึ้นป.6 แล้วเราเล่นสเกล F กันนะคะ อีกหนึ่งรอบพร้อมกันนะ นิ้วโป้งฟานะคะ ฟา นิ้วชี้ซอนลูก นิ้วกลางลา นิ้วนางทีแฟต 1 2 3 4 ต่อไปนิ้วโป้งโด 1 2 3 4 นิ้วกลาง 3 2 1 4 ย้ายมา 4 3 2 1 แค่นี้เองค่ะสเกล F อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 3 4 3 2 1 นั่นเองค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่มีคีย์บอร์ดไว้ฝึกฝนกันที่บ้านนะคะ นักเรียนเอามือซ้ายวางที่คอร์ด F ได้เลยค่ะ คอร์ด F นะคะ มีโน้ตฟา ลา โด ใช้นิ้วก้อย นิ้วกลาง และนิ้วโป้งนะคะ เตรียมตัวลูก คอร์ด F ลง 3 นิ้ว แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ 1 2 3 คอร์ด F เล่นคอร์ด F พร้อมสเกล F นะคะ กดคอร์ดพร้อมโน้ตตัวฟานะคะ 1 2 3 คอร์ด F 1 2 3 4 1 2 3 4 คอร์ด F 3 2 1 4 3 2 1 คอร์ด F อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 3 2 1 4 3 2 1 ได้ไหมลูก เดี๋ยวเราจะมาเล่นพร้อมเพลงกันนะคะพร้อมจังหวะกันนะคะ เตรียมตัว 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 1 2 3 4 3 2 1 4 3 2 1 2 3 ไปกด 1 2 3 4 1 2 3 4 3 4 3 2 1 อีกรอบค่ะ 3 4 เริ่ม 2 3 4 1 2 3 4 3 รอบสุดท้ายลูก 3 4 ไป 2 3 4 1 2 3 4 3 4 3 2 1พอเล่นได้กันไหมคะเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ส่งคลิปสอบสเกล F เด็กๆส่งด้วยนะลูกสอบ 10 คะแนนนะคะสำหรับสเกล F สำหรับนักเรียนคนไหนที่ใช้แอปพลิเคชัน สอบมือขวาข้างเดียว ส่วนนักเรียนคนไหนที่มีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ นักเรียนสอบ2มือได้เลยนะลูกนะ เด็กๆเราไป ซ้อมเพลงรอนโดกันเลยดีกว่านะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ คู่นี้นะคะเราได้ทบทวนสเกล F กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทบทวนเพลงรอนโดกันนะลูกนะ เมื่อ EP ที่แล้วคุณหนุ่ยสอน เพลงรอนโดไปจนถึงห้องที่เท่าไหร่นะคะ ห้องที่ 6 ถูกไหมลูก ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 6 ถูกไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันแล้วเราก็จะเล่นเพิ่มห้องที่ 7 กับห้องที่ 8 ด้วย นักเรียนวางมือที่ออกเทปที่ 3 โน้ตตัวฟาเลยค่ะ ห้องแรกร้องว่าทีลาซีลาโดถูกไหม ทีนิ้วนาง ทีลาซีก็คือซอนชาร์ปนั่นเอง ทีทีลาซีนิ้วโป้ง ลาโดนิ้วกลาง เก่งมากค่ะ ต่อไปเลโดทีโดมีค่ะ เลนิ้วนางเหมือนเดิม เลโดทีนิ้วโป้งย้ายมาที่โด โดมี ได้ไหมเอ่ย กลับไปที่เดิมอีกรอบนะคะ ทีลาซีลาโดลูก1 2 3 ทีลาซีลาโดเลนิ้วนางค่ะต่อเลยเลโดทีโดมี ต่อไปห้องที่3ค่ะ ห้องที่3ร้องว่าฟามีรีมีทีฟานิ้วนางฟามีนิ้วกลางมีรีหรือเร sharp นะคะ กดริมดำริมนี้นะฟามีรีนิ้วโป้งย้ายมีทีนิ้วนางค่ะที่ พอได้ไหมเอ่ย กลับไปที่ห้องที่1ใหม่นะ เริ่มต้นใหม่นะคะ1 2 3 ทีลาซีลาโดเลนิ้วนางเริ่มเรโดทีโดมีฟานิ้วนางค่ะเริ่มฟามีรีมีที ได้ไหมคะ ห้องที่4นะคะ ห้องที่4ร้องว่าลาสีลาทีลาสีลาโดนะลูกลานิ้วกลางลาซีก็คือซอน sharp ค่ะซีลาทีลาซีลาโดนิ้วก้อย ลาสีลาทีลาสีลาโดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ทีลาสีลาทีลาสีลาโด อีกทีหนึ่งนะคะ1 2 3ทีลาสีลาทีลาสีลาโด พอได้ไหมเอ่ย เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ห้องที่1ใหม่นะคะ ทวนช้าๆนะลูก เด็กๆจะได้เข้าใจแล้วพอเล่นกันได้นะคะ เตรียมตัว1 2 3นิ้วนางทีนะคะ ทีลาสีลาโดเลนิ้วนางเลโดทีโดมีฟานิ้วนางอีกครั้งฟามีรีมีทีลาซี ลาซีลาโด ได้ไหมเอ่ย
ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมี ฟามีเรมีทีลาซีลาทีลาซีลาโด ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมี ฟามีเรมีทีลาซีลาทีลาซีลาโด ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมี ฟามีเรมีทีลาซีลาทีลาซีลาโด
เมื่อกี้นะคะเราจบที่ทีลาสีลาทีลาสีลาโดถูกไหมคะ ต่อไปเราจะลงไปที่ห้องที่5ห้องที่6นะคะ ห้องร้องว่าลาโดทีลาซอนลาทีถูกไหมลูก ลองเล่นพร้อมกันนะคะ ลานิ้วกลาง โดนิ้วก้อยนะ ลาโดทีลาซอนลาทีค่ะ ลาซอนลาทีลาซอนลาทีอีกรอบ ลาซอนลาทีลาซอนฟีมีฟีก็คือฟา sharp นะคะ ลาซอนซอนจบด้วยนิ้วชี้นะลูกนะ ฟีหรือฟา sharp นะคะ คือลิ่มสีดำลิ่มที่1ของ three black three นะลูก คือลิ่มแรกนะ ฟีก็คือฟา sharp ใช้นิ้วกลาง มีก็คือนิ้วโป้งค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ลาโดทีลาซอนลาทีใหม่นะ 1 2 3 ลาโดทีลาซอนลาทีลาซอนลาทีลาซอน นิ้วกลาง ฟรี มี นิ้วโป้ง อีกรอบค่ะ ลาโดทีใหม่ 1 2 3 ลาโดทีลาซอนลาทีลาซอนลาทีลาซอนนิ้วกลางฟรีมี เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ
ลาโดทีลาโซลาทีลาโซลาทีลาโซฟรีมี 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 ลาโดทีลาโซลาทีลาโซลาทีลาโซฟรีมี
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 8 กันเลยนะลูกนะ เด็กๆสังเกตห้องที่ 6 ห้องที่ 7 ห้องที่ 8 ไหมคะ เด็กๆจะเห็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ทางดนตรีแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายจุดเล็กๆ อยู่บนโน้ตนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ ไม่ใช่เครื่องหมายที่แสดงความสูงต่ำของเสียงนะลูกนะ ปกติเวลาเราเขียนโน้ต เวลาโน้ตเสียงสูงเราก็จะเติมจุดข้างบนถูกไหมลูก แต่ว่าเครื่องหมายนี้ไม่ใช่เครื่องหมายที่แสดงความสูงต่ำของเสียง แต่เป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ชื่อว่าสตากาโตนะคะ สตากาโตคืออะไร สตากาโตคือเครื่องหมายที่ ทำให้เรารู้ว่าโน้ตที่เขาบรรจุอยู่เนี่ย วิธีการเล่นคือเล่นให้กระชับมากยิ่งขึ้น แสดงความรู้สึกที่มันมีพลังฉับไวนะคะ เครื่องหมายนี้นะลูกนะ เวลาเราเล่นนะคะ เราก็จะเล่นให้โน้ตมันกระชับ แต่ยังเป็นโน้ตตัวดำ แต่เล่นให้เสียงมันกระชับขึ้น และให้ความรู้สึกที่แข็งแรงขึ้น เรามาลองเล่นโน้ตที่มีเครื่องหมายสตากาโตกันดูนะคะ เด็กๆวางมือที่ออกเทปที่ 3 ได้เลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ ทีลาสีลาโดพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ทีลาสีลาโด เลนิ้วนางค่ะ เลโดทีโดมี ฟานิ้วนางค่ะ ฟามีรีมีทีลาซี ลาที ลาซี ลาโด ลาโดทีนะคะ ลาซี ลาซอน ลาที ลาซอน ลาที ลาซอน ฟรีนิ้วนาง ฟรีนิ้วกลาง ฟรีก็คือฟาชาร์ปนะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ท่อนลาโดทีลาซอนลาทีเป็นมีเครื่องหมายสตากาโต เวลาเล่นเราจะต้องเล่นให้มันกระชับ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะอีกหนึ่งรอบเรากลับไปทบทวนตั้งแต่ห้องที่1ใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3 ทีลาซีลาโดเลนิ้วนางเลโดทีโดมีฟานิ้วนางค่ะ ทีลาซีลาที ลาโดลาโดทีค่ะลาโดทีลาซอน ลาที ลาซอน ลาทีลาซอน ฟี เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมเพลงกันเลยนะคะเตรียมตัวเลยค่ะ
ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมีฟามีเรมีทีลาโซลาทีลาซีลาโด ลาโดทีลาโซลาทีลาโซลาทีลาโซฟีมี ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมีฟามีเรมีทีลาโซลาทีลาซีลาโด ลาโดทีลาโซลาทีลาโซลาทีลาโซฟีมี ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมีฟามีเรมีทีลาโซลาทีลาซีลาโด ลาโดทีลาโซลาทีลาโซลาทีลาโซฟีมี ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมีฟามีเรมีทีลาโซลาทีลาซีลาโด ลาโดทีลาโซลาทีลาโซลาทีลาโซฟีมี ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมีฟามีเรมีทีลาโซลาทีลาซีลาโด ลาโดทีลาโซลาทีลาโซลาทีลาโซฟี
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ไปพบกับกิจกรรมต่างๆของวิชาดนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการขับร้อง การบรรเลงดนตรีนะคะ ท้ายคลิปครูหนุ่ยจะไม่ฝากใบงานนะคะ เพราะว่าครูหนุ่ยสั่งให้เด็กๆทำใบงานตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 8 มีเด็กๆหลายคนทำงานไม่ทัน เพราะฉะนั้น EP ที่ 9 เนี่ยครูหนุ่ยจะให้เด็กๆเคลียร์ใบงานส่งนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ EP แรก เรามีใบงานตั้งแต่ EP แรก EP ที่ 2 คุณหนุ่ยไม่ได้สั่งใบงานนะคะ EP ที่ 3 EP ที่ 4 EP ที่ 5 6 นะคะ เราจะมีใบงานทั้งหมด 5 ใบ แล้วก็ EP ที่ 7 คุณหนุ่ยให้เด็กๆสอบร้องเพลงถูกไหมคะ นักเรียนบางคนยังไม่ส่งคลิปสอบมาเลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเคลียร์ EP นี้ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ EP ที่แล้วก็คือ EP ที่ 8 คุณหนุ่ยให้เด็กๆสอบสเกลนะคะ ส่งคลิปสอบสเกลมา นักเรียนบางคนยังไม่ได้ส่งเลย เพราะฉะนั้น EP นี้เนี่ยคุณหนุ่ยยังไม่สั่งงานเพิ่ม แต่ให้เด็กๆเคลียร์งานเก่าที่ค้างไว้แล้วกัน โอเคไหม นะคะ แล้วก็ส่งเด็กๆจะส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูหนุ่ยก็ได้นะคะ หรือส่งที่ไลน์กลุ่มแล้วก็แท็กหาครูก็ได้ เพราะบางทีนักเรียนส่งหลายวิชาแล้วครูหนุ่ยหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ส่งถ้าไม่ส่งไลน์ส่วนตัวก็ส่งไลน์กลุ่มแล้วแท็ก หรืออันไหนที่เป็นใบงานจะมีอัลบั้มใบงานอยู่แล้ว นักเรียนเอาใส่ในใบงานเลย เพราะว่าครูหนุ่ยเข้าไปดูเกือบทุกวันนะคะ ว่าเด็กๆมีใครอัปเดตในการส่งงานบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วคลิปสอบร้องเพลงเนี่ยนักเรียนจะส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคือเห็นแล้วก็ให้คะแนนแล้ว ส่วนเด็กๆที่ยังไม่ได้ส่งคลิป หรือว่ายังไม่ได้ส่งใบงานชิ้นไหน นักเรียนตามงานด้วยนะลูก EP นี้เราพอกันแค่นี้ก่อน แต่ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย